จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอ่อแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็จะมีเป็น วันศุกร์นะ Empress ราศี กุมนะก็คือ The Star ราศีสิงห์ Strength นะแล้วก็มีเป็น Temperance ธนูนะออกจากหน้าไพ่นะมาดูว่า เออในตอนนี้นะสถานการณ์แล้วก็ภายใน สิ้นปีนี้นะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะว่าจะมีการติดต่ออะไรมาหรือเปล่านะ Hanged Man นะคนนี้น่าจะเป็นคนที่กำลังมีประเด็นกับคุณนะแล้วก็ ตอนนี้พักความสัมพันธ์กันอยู่แต่ว่าเขายังไม่ได้ ไปไหนจากคุณนะถ้าเป็น Hanged Man เขายังคิดเรื่องคุณอยู่เลยนะก็ยังยืนกระต่ายขาเดียวนะถ้าทำผิดอะไรไว้ยังไม่ยอมรับนะแต่ก็ยังคิดที่จะติดต่อมานะในช่วงปีใหม่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ทักมาก็ได้นะถ้าเกิดว่ามีการบล็อกปิดกั้นกันอยู่เขาอาจจะปลดบล็อกแล้วมาส่องคุณหรือมาทักทาย สวัสดีปีใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะว่าลึกๆแล้วเขายังคิดที่จะไปต่อกับคุณนะเป็นเจ็ดเหรียญนะสี่ถ้วยนะตอนนี้กำลัง เรียกว่าเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์นะก็คิดอยู่นะว่าเอทักไปจะโดนด่าไหมนะสำหรับคนที่มีประเด็นหรือห่างกันนะก็คิดว่าถ้าปลดบล็อกแล้วรีบติดต่อคุณนะแล้วก็รีบบล็อกเหมือนเดิมดีไหมนะสำหรับบางคนนะที่เขากลัวคุณมากเลยนะเป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาระยะทางเป็นต่างชาติได้นะอายุห้า ถึงสิบปีนะที่แตกต่างกันเกินสิบปีก็มีนะ Temperance นะตอนนี้เขา เหมือนสงบหรือใจเย็นลงแล้วนะหรือเขาอาจจะคิดว่าคุณเย็นลงแล้วอาจจะคิดว่าจะกลับเข้ามาคุยทักติดต่อในช่วงเทศกาลนี้ดีไหมนะเพราะว่าอาจจะเป็น เออจังหวะที่ดีนะเพราะถ้าอยู่ๆโผล่มาก็อาจจะนะไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงก็เลยนึกว่าเอามาเป็นอวยพรปีใหม่ไหมนะสำหรับ คนบางคนนะหรืออย่างมีลูกดวงทักมาก็มีนะว่าถ้าเขาถามสอบถามนะว่าหลังปีใหม่หรือปีใหม่เนี่ยคนที่ห่างหายจากเขาไปจะทักเขาไหมนะก็จากที่ดูนะอันนี้ก็ดูเป็นรวมๆนะพลังงานโดยรวมนะก็คือคนที่มีประเด็นกันอยู่เขาก็ยังคงนึกถึงคิดถึงเรื่องคุณอยู่นะ ยัง เซ็งๆอยู่นะแต่ว่าคิดจะติดต่ออยู่นะก็ในช่วงปีใหม่นี้นะไม่เกินแปดวันนะ เป็นคู่ที่มีอายุห่างกันเกิน ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะเขายังมี passion ยังรู้สึกดีกับคุณยังรัก เหมือนเดิมเลยนะสองถ้วยก็ยังเป็นลักษณะของคู่รักนะสองกับสี่บวกกันเป็นหกถ้วยนะน่าจะเป็นคนเก่า กันไปแล้วนั่นเองนะแล้วสี่มาลบสองก็คือสองถ้วยความหมายเดิมนะ Empress นะก็คุณยังเป็นคนที่ดีที่สุดใน สายตาหรือในความรู้สึกเขานะแต่บางมุมคุณก็ เหมือนไม่ยอมเขานะเขาก็ต้องยอมคุณนะมีความโหดอยู่ลึกๆแต่ก็มีความเป็น แม่นะมีความอบอุ่นใจดีแบบพี่สาวแบบบางครั้งก็ มีความเรียกว่าเออเป็น safe zone ของเขาได้นะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ดีกับเขาที่สุดแล้วหวังดีที่สุดนะแต่อาจจะมีประเด็นกันนะคนเก่าๆก็มีการบล็อกปิดกั้นกันไปเลยตอนนี้เขายังหาทางออกไม่ได้นะมืดแปดด้านแปดดาบนั่นเองนะแปดดาบกับแปดไม้นะก็ มีอะไรกับเลขแปดหรือเปล่านะก็เป็นเลขที่ดีพอสมควรนะ The Star นะเขายังมีความหวังกับคุณอยู่นะหรือไม่ก็ตอนนี้คุณน่าจะดู เอ่อมีออร่าเลยนะเขาก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ยังคิดที่จะไปต่ออยู่นะรู้สึกว่าคุณน่าจะเย็นลงแล้วน่าจะคุยง่ายขึ้นนะแล้วก็มีเทศกาลตอนนี้อยู่ด้วยนะก็เป็นไปได้ถ้าเขาปลดบล็อก นะอาจจะทักคุณมาหรือคุณลองปลดบล็อกไหมนะเขาอาจจะติดต่อมาก็ได้นะสำหรับบางคนที่รอคนเก่าๆนะในช่วงนี้หรือคนที่มีประเด็นนะที่ยังไม่ถึงกับจบนะมีประเด็นเท่านั้นนะเพราะมีแปด ดาบขึ้นมาใบเดียวนะ ก็เรียกว่า นะมีประเด็นนิดหน่อยก็จะมีเกณฑ์ที่อาจจะติดต่อกลับมานะถ้ารอในช่วงนี้นะ แล้วก็มีเกณฑ์คืนดีได้นะเพราะว่าสองถ้วยกับหกถ้วยนะสี่กับสองเป็นหกนะรวมๆเป็นประมาณนี้